จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจับมือ 6 องค์กรพันธมิตรชั้นนำเปิดหลักสูตร NEXUS AI มุ่งพัฒนาผู้นำองค์กรให้มีความรู้ ความเข้าใจด้าน AI สามารถประยุกต์ใช้ในการบริหารองค์กร กำหนดนโยบาย และขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ยั่งยืน พร้อมสร้างเครือข่ายผู้นำด้าน AI ของประเทศ โดยหลักสูตรนี้เน้นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับพันธมิตร เสริมสร้างองค์ความรู้ด้าน AI ให้แก่ผู้บริหารระดับสูง และสร้างเครือข่ายผู้นำแห่งอนาคต เพื่อผลักดันประเทศไทยในยุคปัญญาประดิษฐ์
ปัจจุบันเนี่ยครับคงปฏิเสธไม่ได้ว่า AI นะครับไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือนะครับแต่เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จในการพัฒนายุทธศาสตร์ขององค์กร แล้วก็ตอนนี้หลักสูตรออกมาเยอะมากนะครับแต่เราวันนี้อยากจะเสนอหลักสูตรนะครับที่เป็นหลักสูตรที่เปลี่ยนองค์กรได้อย่างแท้จริงนะครับนะหลักสูตรที่เกิดขึ้นเป็น NEXUS AI ที่เกิดขึ้นโดยหลายๆ ภาคส่วนนะครับก็เลยเป็นหลักสูตรวันนี้นะครับสำหรับผู้บริหารนะครับระดับสูงที่ต้องการนำ AI ไม่ใช่ไปเป็นเครื่องมือและมาเป็นแค่ผู้ใช้ แต่นำ AI ไปเป็น Key Success Factor เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จในการขับเคลื่อนนะครับยุทธศาสตร์ของท่านนะครับ หลักสูตรนี้จึงนะครับนะกำหนดขึ้นนะครับสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับ ซึ่งจากหลากหลายภาคส่วนและที่สำคัญนะครับ ท่านก็จะได้มีพันธมิตรนะครับนะจากผู้เข้าอบรมด้วย ความแตกต่างนะครับนะของหลักสูตรนี้นะครับคือ1นะครับเป็นเกิดจากหลากหลายภาคส่วนนะครับมาร่วมกันทั้งภาครัฐและเอกชนนะสองนะครับเป็นหลักสูตรนะครับที่มีความเป็นสากลนะครับแล้วก็3นะครับนะเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้นะครับเกิดนะครับมิตรภาพกันระหว่างผู้เข้าอบรมด้วย และสุดท้ายนะครับเกิดจากหลักสูตรนะครับนะเป็นการสร้างคอนเทนต์เนื้อหาเหมาะสำหรับการสร้างนโยบาย AI ไม่ใช่แค่การใช้ AI นะครับซึ่งมีหลายๆนะครับนะหน่วยงานนะครับร่วมกันสร้างหลักสูตรนี้ครับเชิญท่านรองครับ
ครับผมก็ตั้งขอขอบพระคุณนะครับทาง partner ที่สำคัญทั้ง 6 ท่านนะครับที่มาอยู่ร่วมกันในวันนี้นะครับก็คือตั้งแต่ DEPA นะครับ NECTEC ETDA นะครับ Google Microsoft และ AWS นะครับทั้ง 6 ภาคส่วนที่มาร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี้นะครับจะมาร่วมกันนะครับ เสริมสร้างหลักสูตรนะครับให้ท่านผู้บริหารระดับสูงนะครับที่มาเข้าสู่หลักสูตรเนี่ยครับได้สามารถนะครับตอบโจทย์ของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ยุทธศาสตร์ AI นะครับหากท่านผู้บริหารมีคำถามนะครับว่าเราจะวางยุทธศาสตร์ AI นโยบาย AI ในองค์กรอย่างไรดีนะครับหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่ตอบคำถามเหล่านั้นนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มาร่วมกันแล้วก็ immerse นะครับมีประสบการณ์ที่แท้จริงนะครับร่วมกับ ทางภาคเอกชนที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี AI ทั้ง 3 ที่มาร่วมกับเราในหลักสูตรนี้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขนนะครับนะทุกคณะนะครับทุกทีมนะครับนะทำให้หลักสูตรนะครับมีความโดดเด่นนะครับ ทั้งทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็คณะภาษาศาสตร์ดนตรีเชิญท่านคณบดีครับ
ครับหลักสูตรนี้ก็จะเน้นนะครับไม่ได้เฉพาะเรื่องของการใช้งานเรื่อง AI อย่างเดียว แต่ให้เข้าใจเรื่องของหลักการคิดที่มาที่ไปของการดำเนินงานว่าอย่างไร สามารถทำให้นักธุรกิจนะครับรวมถึงการวาง policy เนี่ยวางยุทธศาสตร์ implementation optimization AI ได้เหมาะสมกับธุรกิจได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพอเรื่องของ AI ไม่ได้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าคนที่จะมอง AI เนี่ย ต้องบูรณาการกับเรื่องของ management นะครับแล้วก็การเอาไปใช้นะครับ เชิญท่านคณบดีครับ
ครับเราเชื่อว่าหลักสูตร AI ตรงนี้ครับจะเป็นหลักสูตรที่เราจะให้ผู้บริหารขององค์กรต่างๆครับมีความเข้าใจ มีความรู้ในเรื่องของการนำไปใช้นะครับรวมถึงอย่างยิ่งสำคัญครับเรื่องของการวางนโยบายต่างๆและต้องบอกว่าหลักสูตรนี้ครับเป็นหลักสูตรในระดับที่เรามีเป้าหมายครับเป็นระดับของผู้บริหารระดับสูงนะครับต่อไปเนี่ยทั้งสองคณะเราก็จะมีหลักสูตรที่ตามมานะครับเพื่อเป็นหลักสูตรที่จะมีให้กับผู้บริหารระดับกลาง ผู้บริหารในระดับต้นนะครับจะได้มีความเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะมีกรอบแนวคิดเดียวกัน ในเรื่องของการบริหาร AI ในองค์กรครับ
ผมว่าผลประโยชน์ที่ได้นะครับไม่ได้เป็นแค่หลักสูตรนะครับที่พัฒนาผู้บริหารองค์กร แต่เป็นหลักสูตรที่เปลี่ยนประเทศไทยนะครับนะวันนี้ประเทศไทยนะครับหลาย ๆ องค์กรคงจะเข้าใจเรื่องของ AI เป็นอย่างดี แต่การนำ AI ไปเป็นยุทธศาสตร์ เพื่อสร้างปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับเป็นเรื่องยากอีกระดับหนึ่ง วันนี้สิ่งที่คาดหวังคือผู้บริหารระดับสูงกลับไปแล้วนะครับไปเปลี่ยนองค์กรนะครับแล้วก็เปลี่ยนพลังขององค์กรของท่านให้สำเร็จ และท่านจะเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงนะครับนะพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืน นี่คือบริบทสุดท้ายคือการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากหลักสูตรของเรา Nexus นะครับไปยังนะครับผู้บริหารทั่วทั้งประเทศในประเทศไทย และนี่คือเป็นหลักสูตรที่เกิดขึ้นเป็นหลักสูตรนะครับครั้งแรกเราเชื่อว่าจะมีรุ่นต่อๆไปนะครับแล้วก็เรารับจำนวนจำกัดนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นหลักสูตรที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประเทศไทย โดยอาศัยเทคโนโลยีที่เราสร้างเอง โดยไม่ต้องใช้ AI จากต่างชาติด้วย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมี AI เป็นของตัวเองนะครับเราเป็นผู้สร้างเราไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้ วันนี้การนำ AI ของประเทศไทยนะครับไปใช้บูรณาการพร้อมกับนะครับความรู้ระดับนานาชาติ นั่นคือปัจจัยที่อยากจะขับเคลื่อนประเทศและขับเคลื่อนองค์กรของประเทศไทย และเป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารระดับสูงของทุกๆ องค์กรครับ